เราภูมิใจการบินไทยของเรา
ค่ะยังอยู่กับเกาะกระแสโลกในช่วงที่ 2 ค่ะ เมื่อปีที่ผ่านมานะคะบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ เขาได้ประกาศที่จะเริ่มโครงการที่ชื่อว่า Mars One ค่ะ
อืม ครับผม
Mars ที่แปลว่าดาวอังคารนั่นเอง
ครับ
โครงการนี้ค่ะจะเป็นการส่งมนุษย์เนี่ยไปตั้งถิ่นฐานถาวรบนดาวอังคารเลย ซึ่งตั้งแต่ประกาศมานะคะก็มีคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
ครับเรียกว่าไปแล้วกลับมาไม่ได้ด้วยนะครับแต่เรื่องนี้นะครับก็มีทีมนักวิจัยนะครับเขาต้องการสนับสนุนโครงการนี้ก็เลยมีการทดลองเพาะปลูกพืชขึ้นมานะครับโดยใช้ดินเนี่ยที่มีส่วนประกอบเดียวกับดินที่อยู่บนดาวอังคาร
อืม ค่ะ อืม
นะครับโดยหวังว่าคนที่ขึ้นไปอยู่บนดาวอังคารเนี่ยจะได้สามารถเพาะปลูกพืชเอาไว้เก็บกินรับประทานนั่นเองนะครับรวมถึงปลูกไว้เป็นร่มเงาให้กับบ้านของตัวเองด้วยนะครับน่าสนใจทีเดียวไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ความคิดที่จะส่งมนุษย์ไปตั้งถิ่นฐานถาวรบนดาวอังคารมีมาช้านานแล้วค่ะ และเป็นความพยายามที่นักวิทยาศาสตร์นะคะได้ทำการวิจัยศึกษามาต่อเนื่องเลย อย่างองค์การนาซาเนี่ยก็ได้ส่งหุ่นยนต์สำรวจนะคะที่ชื่อว่า Curiosity เนี่ยไปสำรวจสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร
อืม ครับ
พร้อมกับเก็บตัวอย่างก้อนหินมาสำรวจแล้วด้วย ขณะที่นักวิทยาศาสตร์ชาวดัชอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ของบริษัทเอกชนที่ชื่อว่า Mars One ชื่อเดียวกับโครงการเลย ก็ได้นำเสนอผลงานที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ
อืมครับ
คือเขาบอกว่าสามารถปลูกพืชในดินที่พบได้คือเป็นดินชนิดเดียวกับในดาวอังคารนั่นเองค่ะ
ครับทีนี้เรามาลองทำความรู้จักกับโครงการ Mars One กันดูนะครับโครงการนี้เป็นเที่ยวบินอวกาศของเอกชนนะครับผู้ริเริ่มก็คือนายบัสลัสดอฟนะครับเป็นผู้ประกอบการชาวดัชที่ต้องการสร้างนิคมมนุษย์ถาวรบนดาวอังคารนะครับโดยมีแผนที่จะส่งมนุษย์อวกาศชุดแรกจำนวนทั้งสิ้น
อืม
4 คนขึ้นไปบุกเบิกในปี 2023 หรือว่าอีก 10 ปีนับจากนี้นั่นเองโดยประกาศโครงการนี้เนี่ยไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็มีผู้ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับต้องการที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการ
ค่ะ
ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เลยต้องเร่งวิจัยเพื่อเตรียมความพร้อมให้ของสิ่งแวดล้อมนะครับเวลาเนี่ยส่งมนุษย์ขึ้นไปแล้วจะได้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ
ค่ะทีมวิจัยชุดนี้ค่ะก็เลยเริ่มการทดลองปลูกพืชถึง 14 ชนิดด้วยกันนะคะบนดินที่มีแร่ธาตุสูงทีเดียว
ครับ
ซึ่งก็เป็นดินที่รวบรวมมาได้จากบริเวณภูเขาไฟบนเกาะฮาวายค่ะแล้วก็ได้รับการรับรองจากองค์การนาซาแล้วด้วยว่าดินที่ว่านี้เนี่ยมีส่วนประกอบแบบเดียวกับดินที่พบได้บนดาวอังคารเลยปรากฏว่าทดลองปลูกนะคะผลลัพธ์เนี่ยเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งเลยเนื่องจากว่าพืชผักเหล่านี้เจริญเติบโตได้ดีมากๆค่ะ
อืมครับ อืมครับ ครับ ครับคุณวีเกอร์วาเมลลิงนะครับเป็นนักนิเวศวิทยา หนึ่งในทีมวิจัยเนี่ยบอกว่ารู้สึกแปลกใจมากๆที่ค้นพบว่าดินบนดาวอังคารเนี่ยสามารถนำมาเพาะปลูกได้
อืม ค่ะ
ซึ่งทีมวิจัยยังได้ทำการทดลองนะครับเพาะปลูก
Ook nodig hebben is fosfor,
พืชกับดินบนดวงจันทร์ด้วยนะครับแต่พืชผล
อือฮึ
calcium, kalium, dat zit er allemaal wel in.
กลับเหี่ยว เฉา แล้วก็ตายภายในเวลาเพียงแค่
Dus
50 วัน
die
ค่ะ
เท่านั้น
voedingsstoffen zitten er wel in.
จึงเป็นที่สรุป ได้นะครับว่าแร่ธาตุใน
En dan zitten er,
ดินบนดาว
lijkt het, want dat moeten we nog echt definitief zien, lijkt het erop dat er meer zit in de
อังคารนั้นสมบูรณ์กว่า นะครับแล้ว ก็ใกล้เคียง กับดินบนโลก มนุษย์มากที่สุดหรือว่า อาจจะเข้มข้นกว่าด้วยซ้ำไปนะ
Marsbodem dan in de maanbodem.
อือ
ครับ
Dus voorlopig
ฮึ
เพราะ พืชเนี่ยใช้เวลาในการ
ziet het eruit dat omdat die bodem wat voedselrijker is van Mars,
เจริญเติบโตเนี่ย น้อยกว่าพืชบนโลกมนุษย์ด้วยซ้ำไปครับ
niet qua stikstof, maar verder wel,
ค่ะคือถ้ามีการส่งมนุษย์ขึ้นไปบนดาวอังคาร
dat
จริงๆนะคะพืชเหล่านี้
dat dus daar wat betere groei geeft.
เนี่ยก็คงจะเป็นประโยชน์มากทีเดียว แต่ว่านักวิจัยกลุ่มนี้ค่ะเขาก็บอกเอาไว้ว่าที่บอกว่าเป็นประโยชน์เนี่ยคือเป็นประโยชน์ในเรื่องของการเป็นร่มเงา
ครับ
เพราะว่าถ้าจะให้รับประทานผักเหล่านี้เนี่ยยังไม่สามารถรับประทานได้จริงๆค่ะ
อืม
อย่างที่บอกไปคือดินแร่ธาตุเข้มข้นมากก็ส่งผลไปยังพืชผลด้วยคือผักเหล่านี้เนี่ยจะมีความเข้มข้นสูงเกินไป
อืมครับ อ๋อครับผม
อย่างในมะเขือเทศสุกค่ะเขาพบว่ามีแร่ธาตุที่เป็นเหล็กเนี่ยปริมาณมากมากจนเป็นพิษอย่างนั้น เลยค่ะ
We weten dat er
นัก
อืมครับ
vroeger oceanen zijn geweest,
วิทยาศาสตร์ก็เลยต้องหาทางที่จะแก้ไข เรื่องนี้ต่อไป
maar op dit moment
รวมถึงจะต้องหา
verandert er niet zoveel meer op Mars.
ทางออกเรื่องของ
ครับ
Er zijn seizoenen, er zijn ijskappen, maar er is geen vloeibaar water, er is ook geen vulkanisme.
การสร้างสถาน ที่ในการ อยู่อาศัยด้วยค่ะ เพื่อ ที่จะจำลอง สภาพอากาศบนโลก เพื่อที่มนุษย์จะ
อืม
Niet meer. Er zijn vulkanen op Mars, maar die zijn
สามารถดำรงชีวิต อยู่ได้เนื่องจากว่าบน
ครับ
allemaal
ดาวอังคารค่ะมี
dood.
บรรยากาศที่หนาแน่น
Vroeger was Mars een actieve planeet en leek Mars heel veel op de aarde.
ไม่ถึง 1 ใน 100ของโลกคือน้อยกว่า
Maar op dit moment zou je kunnen
มากๆเลยแถมอากาศ
อืมครับ
zeggen, is Mars een hele dode planeet.
บนนั้นยัง หนาวเย็นอีกด้วยค่ะ
อืมครับทีมวิจัยเนี่ยก็ยังบอกอีกนะครับว่ายังต้องมีการศึกษาอีกเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาในการทดสอบเนี่ยพอสมควรกว่าจะพร้อมในการส่งมนุษย์ไปอยู่บนดาวอังคารจริงๆนะครับแต่เชื่อว่าจะหาทางแก้ไขในเรื่องของดินได้ไม่เช่นนั้นก็จะไม่มีทางนะครับที่มนุษย์เนี่ยจะสามารถดำรงชีวิตอยู่บนโลกดาวอังคารได้เลยนะครับทั้งนี้ทีมวิจัยคงจะต้องมีความกดดันพอสมควรแล้วครับ
อืม อืม ค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีผู้สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการนี้แล้วกว่า 200,000 คนนะครับแม้จะรู้ดีนะครับว่านี่คือการตีตั๋วเที่ยวเดียวนะครับขึ้นไปบนดาวอังคารแล้วก็จะไม่มีเครื่องยืนยันด้วยว่าพวกเขาเนี่ยจะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่านะครับ
อือหือ อืม ค่ะก็นี่ก็เป็นเหมือนความสำเร็จขั้นต้นเท่านั้นนะคะถ้าจะปลูกพืชที่สามารถทานได้ก็ต้องรอไปอีกแต่พูดถึงโครงการเนี่ยจะเตรียมส่งคนไปดาวอังคารในอีก10ปีข้างหน้าแล้วตอนนี้ยังไม่มีบทสรุปเลยว่าจะเข้าไปอยู่ได้จริงๆหรือเปล่าค่ะ
อืมครับ ครับ อืม อืมครับสำหรับคนที่ตัดสินใจจะไปนี่ผมว่าเขาเด็ดเดี่ยวมากเหมือนกันนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ทิ้งทุกอย่างที่เคยเห็นเคยมีเลยนะครับญาติพี่น้องทุกคนนี้ไม่ต้องเห็นกันอีกแล้วนะครับชีวิตนี้ไปตั้งต้นชีวิตใหม่จริงๆอันนี้ต้องเรียกว่าตั้งต้นชีวิตใหม่จริงๆเลยนะครับเอาละครับพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายของเกาะกระแสโลกครับ
อือหือ ใช่ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ